เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทีมรีไซเคิลกันนะครับ <laughs> ก็เป็นทีมที่เอาไว้สำหรับลุยเจ้าตัว Temple of Chaos นะครับ ใช้ monster ที่รีไซเคิลมาจากคอนเทนต์อื่นๆนะครับ ได้เกือบ 100%เลย เดี๋ยวเรามาดูทีมนี้พร้อมกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับนี่ต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ตัว Temple of Chaos นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์นะที่เรา จะมีรางวัลที่เป็น Achievement Reward ตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาไอ้เจ้าตัว หินหลอม Artifact เนี่ยมาเป็นรางวัลได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัว Milestone แรกที่เราต้องผ่านเนี่ยคือเราจะต้องแบบปราบบอสนะครับ ด้วยการทำแต้ม 1 ล้านเพื่อที่จะได้รับรางวัลตรงนี้มานะครับ ก็แล้วก็ได้คริสตัลด้วยนะครับ ก็แน่นอนเลยเดี๋ยวเรามาดูทีมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เพื่อนๆสามารถกด Test Mode ไว้ก่อนได้นะครับ เพื่อที่จะทดสอบทีมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวคอนเซปต์ของทีมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะ ว่ากลยุทธ์เป็นยังไงนะครับ ก็ สำหรับ เราจะมาเข้าใจ Mechanics ของเจ้าตัวบอสกันสักหน่อยกันละกันสำหรับเจ้าตัว Twisted Red Lord ตัวนี้นะครับ Twist Red Lord นะซึ่งเจ้าตัวนี้มันก็จะเป็นบอสที่ เวลาที่ฝั่งเราเข้า turn 4 ตัวใช่ไหมบอสก็จะได้ turn แล้วก็จะใช้ skill ไปตามลำดับออเดอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะทำทีมเนี้ยแล้วก็เอาไปเพื่อที่จะเก็บแต้มแบบจริงจังนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะต้องทำทีมที่แบบว่า speed ไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่า rune เนี่ยไปทางพวก damage แล้วก็อาจจะมีแทงบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ แต่อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของทีมเราคือเราต้องการจะทำทีมที่มันสามารถที่จะใช้ monster จากคอนเทนต์อื่นมา reuse ใหม่ได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูทีละทีมกันเลยนะ เริ่มจากทีมแรกก่อนนะครับ ทีมนี้ก็ทำเหมือน BJ เลยนะครับ ก็จะมีฟรานนะครับผมเนี่ยก็เปิด buff ให้ปีกนะครับ มีลอเล่นคอยทำเกราะแตกนะครับ แล้วก็เนี่ยก็จะใช้ตัวอื่นๆเลยอย่างพวกราโอ๊กแล้วก็อิคารุด้วย อิคารุที่ผมใช้มาตั้งแต่ตอนสมัยที่ยังเป็นทีมไตคารุหรือว่าทีม3อิคารุอยู่เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับผมเอามาจาก BJ5 เลยนะสำหรับเบลนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Emperor ธาตุไฟนั่นเองนะครับ ก็ใส่ rune เซตเดียวกับ 3 หัวเลยนะครับ ทีมที่2นะครับ ทีมนี้ในทีมที่2เนี่ยเราก็จะเน้นการทำ damage อยู่อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเจ้าตัวอิฟริตมืดนะครับ หรือว่าเวโลมอสนะ อันนี้ผมทำเป็น damage ไว้สักเล็กน้อยแล้วกัน แต่ถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมก็จริงๆ ไม่จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าหน้าที่หลักของตัวนี้คือการล้าง debuff ให้ทีมนะครับ แล้วก็เนี่ยมีคารี่นะครับผมในการทำ damage แบบรุนแรงนะครับมีโครนะครับ โครก็อันนี้ผมก็ใช้ใน Punisher Clip ด้วยอะไรแบบนี้นะก็เป็นตัวที่ทำ damage ได้รุนแรงนะครับ อีกตัวนึงคือเคนนะครับ เคนก็จะเป็นเจ้าตัว Shadow Claw นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือใช้ได้เราสามารถหาได้จากการใช้เหรียญโบราณซื้อมานะครับส่วนตัวนี้ก็ตามกระแสนิดนึงแล้วกันสำหรับ อาร์กริลัสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวเซนทอร์ธาตุไฟนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ ทำรีวิวใส่เอาไว้ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆ เปิดได้ตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำ damage ได้อย่างรุนแรงเป้าเดียวด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีมสุดท้ายกันนะครับ อันนี้นะครับฟามีนั่นเองนะครับฟามีก็สามารถซื้อได้จากร้านค้าโบราณนะครับ แล้วก็นี่เหมือนกันนะดาเรียนนะดาเรียนตอนนี้เป็นตัวที่เอาไว้ทำเกราะแตก แล้วก็ลด damage ที่ทีมได้รับนะครับ เพราะว่าใน phase ที่3เนี่ยมันจะเป็น phase ที่มันจะต้องแบบให้ทีมเราอยู่ยงคงกระพันนะครับ ห้ามตายเลยนะ เพราะว่ายิ่งแบบทีมเราเนี่ยมีสมาชิกน้อยลงบอสก็จะได้ turn บ่อยขึ้นด้วย ซึ่งอันตรายมากนะครับแอสตานะครับแอสตาตัวนี้นะครับใช้เป็นแอสตาตัวเดียวกับที่ใช้ในเนโครเลยนะครับ ก็ใส่เป็น rune แวมไพร์กับ Blade นะครับดูดเลือดได้นะ ตัวนี้ทำ damage ได้แบบรุนแรงแล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้ใน phase ที่ 3 เลย phase ที่3เนี่ยเราก็ต้องแบบคือ phase ที่3ในบอสจะเป็นบอสที่แบบเวอร์ชั่นแบบโอ้โหเลเวลเยอะโจมตีรุนแรงนะครับ ก็ต้องมีตัวที่แบบยืนได้นานๆด้วยนะ ไลลี่นะครับก็เอาไว้ buff ทีมนะครับ แล้วก็ให้ buff ดาบกับทีมล้างได้นิดหน่อยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่มี buff ปีกไม่นาน buff ปีกไม่นานล้างได้อาจจะไม่ได้แบบดีมาก แต่ว่าก็ตามคอนเซปต์ทีมรีไซเคิลนะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็น Monster Fusion ที่หาได้นะครับ อีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้เอเกอร์หรือว่าเจ้าเอกาหรือว่าเจ้าตัวบาบาลิกธาตุน้ำนะ ตัวนี้ก็คือแบบเอ้ยทำ เป็นตัวที่ทำ damage ดีมากๆเลยนะครับ ด้วยการที่ทำให้ตัว ในตระกูลคนเถื่อนเนี่ยนะมันก็จะมี buff ที่ชื่อว่า Berserk เนี่ยทำให้ตัวนี้ทำ damage ได้รุนแรงมากนะครับ แล้วก็มีท่าที่ทำให้ติด branding ได้ด้วยนะครับ มีตัวทำเกราะแตกเงี้ยแบบโอ้โหจัดการกับบอสทำ damage ได้ดีมากเลยนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะ กด มือก็ได้ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะลองกดเป็น auto ให้ดูนะครับ ก็ตอนต้นคลิปที่ให้ดูสกอร์ล้านกว่าเนี่ย อันนี้ก็คือว่าเราก็ จบด้วยทีมเซตนี้แหละนะครับ อาจจะมี RNG อยู่บ้างอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบจะเป็นตัวทีมที่เราทำ1แต้มได้1ล้านแต้มได้แบบทีมอาจจะไม่ได้ยากมากนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า rune ที่ผมใช้อ่ะมันอาจจะไม่ใช่ rune ที่มันแบบมันดีมากด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะลุยได้ละนะครับ ในชั้นแรก ๆของบอสนะเพื่อนจะเห็นได้ว่ามันก็จะมีการเก็บสิ่งที่เรียกว่านี่นะครับ Chaos Frost นะ ก็คือบอสเนี่ยจะมี skill ต่างๆเนี่ยที่แบบเวลาบอสได้ turn เนี่ยมันจะไล่ไป1 skill ที่1 skill ที่2 skill ที่3 skill ที่4อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยพอบอสเลเวลน้อยๆเนี่ยพอบอสตายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับการเก็บ stack ของเจ้าตัว Chaos Frost ตรงเนี้ยนะครับมันก็จะเก็บได้ยากด้วย ถามว่า Chaos Frost มันอันตรายยังไง ก็คือว่าถ้ายิ่งมี stack ของ Chaos Frost ตรงเนี้ยมากขึ้นเท่าไหร่นะครับบอสมันก็จะยิ่งแบบได้รับ damage น้อยลงด้วย แล้วก็ทำ damage ใส่ฝั่งเราได้รุนแรงมากมากด้วย แต่ใน phase แรกก็เป็น phase ที่เราฆ่าบอสได้เร็วอยู่แล้ว ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องระวังเท่าไหร่นะครับในช่วงแรกนะ เพราะฉะนั้นก็ทีมนี้ก็เลยจะลุยได้สบายๆนะครับ เน้นการถลุง ตัวบอสให้ไปให้ถึงเลเวลให้ได้มากที่สุดนะ ใน phase ที่1เนี่ยถ้าได้แต้มประมาณสักแบบ 250,000เนี่ยก็น่าจะอุ่นใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ทางนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่ามันมี เรื่องของการติด RNG ไม่ติดนู่นติดนี่ การไม่ติด buff นู้นไม่ติด buff นี้จังหวะด้วยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยอย่างอันนี้เห็นไหมว่า <laughs> บอสไม่ติดก่อแตกใช่ไหมแล้วก็เจ้าตัว Emperor ก็ยิงท่า3เข้าไปแล้วแบบบอสมันก็ไม่โดนนะเนาะ ไม่โดนแบบติดก่อแตกด้วย damage ก็จะหายไปเยอะอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของจังหวะนะครับ นี่ก็ได้ 200,000 กว่าแล้วนะครับ จริงๆค่าจะให้ save เนี่ยก็ น่าจะ 250,000 ขึ้นไปใน phase นี้นะนี่ ปึ๊บนี่ยิงทะลุไปแล้วนะครับ 220,000 แล้วเราจะได้อีก2 turn นะ นี่นะครับก็ได้ 230,000 ไป phase แรกแต่เรามาดูกันว่าน่าจะเป็นเท่าไหร่นะอันต่อไปนะครับนี่ phase ที่2นะครับ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าแบบเห็นไหมถ้าเกิดว่าเรากดมืออย่างเงี้ยมาถึงปุ๊บเราเอาคารี่ปาดโป้งอาจจะจบเกมได้เลยนะครับอันนี้นะ เนี่ยมันก็จะมีเรื่องแบบพอเรากด auto แบบนี้นะมันก็จะมีแบบพวกจังหวะพวกอะไรที่มันอาจจะทำให้ damage มันเสียไปด้วยนะครับ แต่ concept ทีมก็จะประมาณนี้เลยนะ จุ๊บๆนี่นะครับก็ Shadow Claw ก็ทำให้ติด Branding ทำ damage ต่อเนื่องได้นะก็ เป็นหนึ่งในความหวังนะฮะความหวังของวัยรุ่น ชึบนี่แทงเข้าไปนะครับ โป๊ะคารี่ยิงเปี้ยงเข้าไปเห็นไหมฮะก็จะแรงพอสมควรนะครับ รวด นะติด branding เรียบร้อยเนี่ยฮะคารี่ปาดโป้งก็ 60,000 กว่าแล้วก็แรงอยู่แรงอยู่นะครับตัวนี้ใช้งานได้นะก็คารี่เนี่ยถ้าควรทำให้ถึง 2A เลยนะจะได้แรงๆนะครับ พรวดนี่ พอติด debuff ปุ๊บนะครับก็พอเข้า turn ของเวโลมอสเวโลมอสก็จะล้างให้นะครับนี่บอสก็ตายละเริ่ม stack นับใหม่นะฮะ นี่แล้วคารี่ก็จะแบบว่าค่อยๆ buff ใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น RNG สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว phase ต่างๆที่บอสอยู่ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติว่าบอสแบบเข้าเป็น phase ที่ตี glancing ตีดาบหักอะไรแบบนี้แล้วลด damage เราอาจจะส่งผลเยอะกว่าการตีติดก่อแตกนะในช่วง phase 1 phase 2นะฮะเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องปัจจัยเรื่องการ RNG เรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยเป็นธรรมดา <laughs> เป็นธรรมดานะครับ อึ๊บนี่เนี่ยยิงเข้าไป นี่ก็บอสจะตายเร็วหน่อยนะครับกระดุกกระดิกไปเรื่อยๆนะ แต่ผมว่าตอนตัดเสร็จนี้แบบคนที่เขาเล่นจริงจังนี่ผมว่ามี damage เป็นน่าจะเป็นไปได้ว่า10 ล้านนะ <laughs> เราจะเจอกับศักยภาพที่แท้จริงของการทำ damage นะครับของชาว Summoners War นะ ชึบชึบชึบนี่ เนี่ยก็จริงๆถ้าเกิดตรงนี้ถึง 500,000 ได้ก็จะ safe ระดับหนึ่งเลยนะปึ๊บ ปึ้งแทงเข้าไปได้ 445,000 นะครับอันนี้ นะรอบนี้ก็ พอเรากด auto แล้วบางจังหวะมันก็อาจจะไม่เป็นใจนะ นี่อันนี้เรามีฟามิด้วยนะครับแล้วก็นี่มีตัวกัน damage พร้อมทำเกราะแตกให้ด้วยนะ ชุบชุบ นี่แอสตาก็ทำงานดีนะเห็นไหมเป็นตัวที่แบบว่าถลุง damage ได้ดีมากพอสมควรเลย ขอเพียงแอสตาได้ turn แล้วก็อันนี้คือทีมเราจะใช้ฟามิด้วยฟามิก็จะแบบทำเกราะแตกได้ด้วยนะครับแล้วก็คือแบบทำให้เวลาที่ตัวเข้า turn ของตัวทำ damage จริงๆอ่ะพวกตัวทำ damage ก็จะแบบว่าไม่แป๋วนะ <laughs> ก็ได้เข้าไปทำ damage จริงๆเพราะว่าบอสติดเกราะแตกอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าช่วยทำ เกราะแตกแล้วก็ทำ damage ได้ดีนะ ฟามินี่ผมก็ใช้ใน3หัวด้วยนะครับนะเป็น reuse เลย ปึ๊บ นี่ครับปึ้งปึ้ง เวลาที่ไลลี่เนี่ยเข้า turn 2ครั้งอย่างเงี้ยติด EX อย่างเงี้ยมันนับเป็น2 turn ด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราต้องนับเป็น1ใน R 1 RNG ในนั้นด้วยนะครับ นี่บอสทำใช้นิ้วกระดุกกระดิกคอย กวาดเรามาอีกแล้วนะปึ๊บยิงเข้าไป เนี่ยแอสตาแรงมากนะครับ เขา turn แอสตาปุ๊บอย่างเงี้ยแบบเอ้ยต้องแบบทำ damage ให้บอสได้เกิน 50% ในแต่ละรอบอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ นี่เป็นความหวังนะฮะความหวังหมู่บ้านที่แท้จริง แต่รอบนี้นะรอบนี้อาจจะไม่ถึงเนาะแต่ว่า มันก็จะมี ตัวโอกาสที่มันจะถึงได้อยู่ด้วยเหมือนกันนะฮะก็มี RNG อยู่ด้วยอย่างที่เล่าให้ฟังไปเลย ปึ๊บ รอบนี้ไลลี่ EX บ่อยด้วยนะ แต่ในความ EX บ่อยมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดีนะ <laughs> ข้อดีก็คือแบบว่ามันก็แบบไอ้ช่วยให้ทีมเราแบบได้ ได้แบบได้แก้ debuff เยอะอะไรอย่างเงี้ยได้ล้างเยอะใช่ไหมครับได้ทำได้แบบว่าได้ buff บ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหไลลี่ตัดจัดไป3 turn <laughs> ให้ตายเถอะ หรือมันอาจจะแบบว่าเอา rune ที่ไม่ใช่ EX มาใส่ไลลี่ก็ได้นะพอดีอันนี้แบบว่ามันเป็นรีไซเคิลนะ842,000อาจจะไม่ถึงนะครับอาจจะแบบได้สัก 900,000 นิดๆอะไรอย่างนี้ แต่แอสตาก็ทะลุไป 900,000 ละ เนี่ยแอสตานี่ตัวสำคัญในช่วง phase ท้ายเลยนะฮะ บาบาลิกจัดหน่อยเพื่อนจัดให้เพื่อนๆหน่อยลูก นี่ปึ๊บ เข้าแอสตาพอดีไหม ช่วยหน่อยอึ้งเกือบถึงแล้วเกือบถึงล้านได้นะครับอันนี้ก็ RNG ไม่ค่อยดีแต่ก็ได้เกือบถึงแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะในการทำทีมรีไซเคิลนะครับก็นี่เลยนะครับสามารถใช้ทีมตามนี้ได้เลยนะครับ rune ก็เป็น rune รีไซเคิลด้วยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย